สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง ชาวเลียวทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ชาวเลียวทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็เจอกันที่ออกมาจากบ้านน้ำคำครับผม สนามกีฬา หรือว่าลานตากข้าว อากาศก็จะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ครับ แต่ก็ดีนะครับ มัน ปั่นรถไม่เหนื่อย แต่ว่ากลัวแต่ฝนทำนี่แหละพี่น้อง สงสัยรถกระบะมาข้างหลัง ลากผมไปด้วยสิพี่ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ